ในการติดตั้งตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ Original เลยก็คือหน้าจอจะสามารถพับขึ้นพับลงเก็บได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือจอที่เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นจอ Original ของ Audi ตัวนี้จะเป็นตัว Q3 ที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นจอ Android นะครับ เราจะลองเข้าไปจอ Android ดูนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันในตัวหน้าจอที่เปลี่ยนใหม่นะครับ เข้าไปที่ Application เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะโหลด Application เพิ่มขึ้นมาจาก Google Play ได้ แล้วก็ สมมุติผมลองเข้าไปที่ Youtube ดู นี่ครับ control เรื่องเสียงเราสามารถใช้ control พวงมาลัยได้เลย
อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตา
เราสามารถที่จะเข้า Application อื่นๆ อย่างเช่น สมมุติผมเข้า Google Map ผมเข้าไปที่ Google ว่าอยู่ไหนนะอยู่นี่ โอเค นี่ครับ การใช้งานใน Google Map เราสามารถใช้งานได้เหมือนในโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ อย่างเช่นเราค้นหาด้วยเสียง Fashion Island นี่ครับ มันขึ้น Fashion Island โอเค แล้วก็เราสามารถที่จะทำงาน2หน้าจอได้ด้วย อย่างเช่น ผมจะดู Youtube ไปด้วย ฟังเพลงจาก Youtube นะครับ แล้วก็ใช้งาน Google Map ไปด้วย
เป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้
ถ้าเกิดเราจะกลับมาใช้เป็นแบบ full screen เราก็ตัดกลับไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยาก กลับไปที่หน้า Original นะครับ เราก็เข้าไปที่ Car ตรงนี้นะฮะ มันจะกลับไปที่หน้าของ Original ของตัวรถ คราวนี้เราก็ใช้งานปกติของตัวรถเลย
ตามมันขึ้นอยู่แล้ว แล้วเราจะเจอพวก toxic ที่แบบเก่งสเมิร์ฟมาแล้วจงใจแพ้ มีเยอะ
นี่ครับ การใช้งานเปิดปิดทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เปิดก็ มา เราตัวนี้เราเพิ่มกล้องถอยเข้าไปด้วย ก็จะเป็นภาพจากกล้องถอยนะครับ พอตัดกลับมา PDC Parking ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ